ม Start Stream ขอเช็คก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube เห็นครูไหม เดี๋ยวครูขอ เดี๋ยวครูขอกด Facebook ก่อนนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันก่อนนะคะ ทักทายกันก่อน ก่อนที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันก่อนนะคะ ภาพและเสียงของครูชัดไหม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูนกสอนทำเครื่องสำอางเกรดพรีเมียม อ่า ครูของคนทำธุรกิจเครื่องสำอางนะคะ โอเค ใครเข้ามาแล้ว ทักทายครูหน่อยนะ แล้วก็ภาพและเสียงของครูชัดไหมนะคะ เช็คให้ครูนิดนึง เพราะว่า <laughs> เพราะว่าวันนี้มาไม่ได้บอกกล่าวใครเลย ไม่ได้บอกกล่าวกันเลย เดี๋ยวครูขอ broadcast นิดนึง เมื่อกี้ลืม broadcast ไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูอลิส <laughs> ชัดนะคะ ครูอลิส ชัดนะคะ วันนี้ครูมาแบบ เอ่อ ลองไลฟ์สดในสองช่องทางใน โอ บี เอส นะคะ ในสองช่องทางในเวลาเดียวกัน แล้วก็เพจครูมีทั้งหมดอยู่สี่เพจ ครูก็เลยลองไลฟ์ดูว่า อ่า สี่เพจเนี่ย ทั้งสี่เพจเนี่ย ไลฟ์พร้อมกันได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคใหม่นะคะ ที่ครูลอง ลอง อ่า ศึกษามา แล้วก็ลองทำเลยนะคะ โอเค ครูบีบี ภาพชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหม สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายครูนิดนึงนะคะ ทักทายครูน้องนิดนึง วันนี้มาให้ความรู้ในเรื่อง อืม อัพสามความรู้นี้นะคะ ทำธุรกิจผลิตเครื่องสำอางกันแบบยาวๆเลย โอเค สวัสดีค่ะ ใครเข้ามา บอกครูนิดนึงนะ โอ้โห เข้าหลาย เหมือน เหมือนได้ไลฟ์หลาย หลายเพจนะคะ ครูมีหลายเพจ ครูก็เลยลองไลฟ์หลายเพจดู อ่า เหมือนได้ไลฟ์หลายเพจในเวลาเดียวกันนะ ได้เห็นกันทุกช่องทางนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่นะคะ ที่ครูอยากจะ อ่า ออกมาให้ความรู้คนด้วย ในเรื่องของการทำธุรกิจเครื่องสำอางที่เราจะผลิตยังไง โดยที่ เอ่อ ต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะ ถึงจะผลิตเครื่องสำอางได้ แบบทำธุรกิจกันแบบรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็ทำแบบยาวๆเลยโดยที่ไม่สะดุดนะคะ แล้วก็ทำแบบถูกต้องด้วยเนาะ อ่า สวัสดีค่ะ น้องฝนทิพย์ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งคุยกันเนาะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ ครูจะดูของตัวเองได้ยังไง เดี๋ยวครูบีบีทำให้ครูนิดนึง อ่ะ เห็นละ เห็นละ เมื่อกี้เพิ่งคุยกันเนาะ โอเค ภาพชัดนะคะ ภาพชัด โอเค ทักทายกันมาก่อนนะคะ ทักทายกันมาก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูด้วย ครูบีบี broadcast ให้ broadcast ให้ครูหน่อยได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ลืมสอนกันนะคะ <laughs> ลืมสอนก่อนไลฟ์สด <laughs> ก็เลยแบบมาแบบ <laughs> ฉุกละหุกกันนิดนึง วิธีการ broadcast เดี๋ยว พิมพ์ตรงนี้ เดี๋ยวรอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูให้ความรู้สามข้อนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนี่ย ทักทายครูก่อน แล้วก็ ครูจะ broadcast ยังไงดี เดี๋ยวครู broadcast ที่หลังก็ได้นะคะ ให้ความรู้กันก่อนดีกว่า เนาะ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันก่อน อยากกดไลค์ก็กดเลยนะคะ อยากกดไลค์ก็กดเลย แล้วก็คิดถึงทุกคนด้วย ที่จะเอาความรู้ดีๆมาฝาก มีคนเข้ามาถามครูในเรื่องของการทำธุรกิจเครื่องสำอาง อยากจะผลิต อยากจะสร้างโรงงาน อยากจะทำโรงงานขนาดเล็ก หรือโรงงานขนาดกลาง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่มีความรู้มาก่อน แล้วจะเริ่มต้นจากการอัพความรู้ตรงไหนดีนะคะ ครูก็เลยอยากจะเอาสิ่งนี้มาบอกกับทุกคนก่อนนะคะว่า เออ การเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้เราไม่สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการ การทำธุรกิจนั้นๆก่อน สิ่งที่เราจะทำธุรกิจเครื่องสำอางครูจะมาบอกในเรื่องของโอกาสช่องทางธุรกิจกันก่อนว่าทำไมธุรกิจเครื่องสำอางจึงเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่า ธุรกิจหลายๆธุรกิจนะ ล้มหายตายจากกัน หลายธุรกิจเลย แต่ธุรกิจเครื่องสำอางยังคงอยู่ได้ มันเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ เรานี่แหละจะต้องเห็นโอกาสนี้นะคะ เห็นโอกาสนี้แล้วก็พัฒนาความรู้ของตัวเองนะคะ ทำไมคะ
น้องขนม
อ๋อ โอเค โอเค เมื่อกี้มีมีการเช็คภาพนิดนึง นะคะ ไม่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ในการทำธุรกิจเครื่องสำอางนะคะ จะต้องมีความรู้ ต้องอัพความรู้สาม สามความรู้นี้นะคะ ถ้าเรามีสามความรู้นี้เนี่ย เราจะทำธุรกิจกันแบบยาวๆและจะสามารถทำธุรกิจแบบยั่งยืนมั่นคงได้นะคะโอเค ความรู้แรกนะคะความรู้แรกเมื่อเราเห็นโอกาสแล้วเนาะเห็นโอกาสช่องทางทางธุรกิจนี้แล้วเนี่ยความรู้แรกที่เราจะต้องอัพความรู้เลยในเรื่องของการทำสูตรในเรื่องของการทำผลิตค่ะ ถ้าใครยังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ ก็ไม่สามารถเข้านะเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจเครื่องสำอางของเราได้นะคะดังนั้น เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ก่อน นะคะมีความรู้ในเรื่องของการผลิตก่อน ผสมยังไงมีสารอะไรบ้างที่อยู่ในสูตรอ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นสูตรง่ายๆเลยในสูตรของสกินแคร์อย่างเช่นเจลว่านหางจระเข้ สูตรง่ายๆเลยครูก็เคยทำสูตรนี้แชร์กันแบบฟรีๆ สามารถที่จะไป ค้นหาใน YouTube นะคะ แล้วก็ค้นหาใน หน้าเพจของครูได้แต่ใน YouTube จะค้นหาง่ายกว่าเนาะถ้าเป็น ถ้าเป็นสูตรที่ครูแชร์ไปแล้วแล้วก็ แล้วก็มัน มันสามารถเสิร์ชหาได้ง่ายกว่า กว่ากว่าที่จะมาค้นในเพจนะคะอ่ะ ก็อย่างเนี่ยอย่างเครื่องสำอางพวกนี้ก็จะต้องมีสูตรนะคะสูตรนั้นจะต้องคำนวณให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสูตรนั้นๆนะคะจะต้องมีความเสถียร เนาะมีความ มีทริคของเขาอะเราจะใส่สารตัวไหนลงไปได้บ้างตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้สาร active มีอะไรบ้างสารอะไรที่ขึ้นเนื้อได้บ้างตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้ดังนั้นในการพัฒนาสูตรในการรู้สูตรในการทำสูตรต่างๆหรือจะทำสูตรครีมกันแดดเราก็ต้องรู้ว่าสารกันแดดมีอะไรบ้างนะคะสารกันแดดมีกี่กลุ่มอย่างนี้ค่ะก็ต้องรู้ และ หรือจะทำในกลุ่มของเมคอัพในกลุ่มของรองพื้นกันแดดที่มีรองพื้นด้วยเนี่ย อ่าตรงตรงนี้ครูก็มีสอนอยู่นะคะครูก็มีสอนอยู่มีคอร์สซึ่ง ซึ่งที่ไม่ได้มาไลฟ์นะคะไม่ได้มาไลฟ์ตอนนี้ก็คือ หมกมุ่นอยู่ในคอร์สนี้อยู่ก็คือตัดต่อถ่ายคลิปเสร็จละเหลือแต่แค่ตัดต่อนะคะแล้วก็ อัพลง วิธีขั้นตอนแต่สูตรอะครูอัพอัพให้หมดแล้วนะคะใครที่เคยเรียนกับครูแล้วก็เคยรู้สไตล์กันเคยเคยเรียนกันมาก่อนรู้สไตล์กันก็ คือแค่เห็นสูตรเนี่ยก็สามารถทำได้เลย แล้วก็บอกวิธีการทำอะไรเงี้ย สามารถทำทำได้ก่อนครูด้วย เพราะว่าครูจะต้องตัดต่อคลิปขั้นตอนวิธีทำ คอร์สนี้ครูว่า ครูคิดว่ามันเป็นคอร์สใหญ่อีกคอร์สหนึ่งนะคะ ที่ครูจะครูตั้งใจให้มันเป็น คอร์สใหญ่เลย แล้วก็ทำแบบละเอียดปูพื้นฐานให้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็เลย ทุ่มเทหน่อยเนาะ โอเค อ่ะ ข้อหนึ่งก็คือเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำสูตรก่อนนะคะ ในเรื่องของการทำสูตร อ่ะใคร ใครทำสูตรเป็นบ้างแล้ว คนที่มาชมเนี่ยครูเชื่อว่าหลายคนทำทำสูตรได้ ได้กันเยอะแล้วนะคะ คือดีมากใช่ไหมคะครูอลิส ใช่ครูครูอลิสเนี่ยก็เริ่มต้นจาก คอร์ส ยี่สิบเอ็ด สูตรสกินแคร์เปลี่ยนหน้าฝ้าเป็นหน้าเด้งในคอร์สของสกินแคร์นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นทั้งผู้ผลิตนะคะ อัพ เหมือน อัพอาชีพใหม่ๆ เปิดช่องทางใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเอง ครูอลิสเนี่ยเป็นเป็นครูสอน ในการแต่งหน้านะคะ แล้วก็รับแต่งหน้านอกสถานที่ด้วย หรือรับแต่งหน้าในกองถ่ายด้วยนะคะ ก็เลยมี ก็เลยมาทำในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในการผลิตด้วย มี ผลิตของตัวเองนะคะ มีมีโรงงานผลิตของตัวเองนะคะ สามารถที่จะทำได้เหมือนกับครูอลิสนะคะ ทุกคนสามารถที่จะทำได้ ถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการทำสูตร ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงแรกๆเนี่ย ทำเหมือนครูก็ได้นะ ตอนช่วงแรกๆครูก็มีความรู้ในเรื่อง เอ่อการทำสบู่อย่างเดียวเลย ครูไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำเครื่องสำอางตัวอื่นเลยนะ ไม่มีลายอื่นเลย ทำสบู่อย่างเดียว แต่ครูทำเงินจากการทำสบู่เนี่ยได้หลายล้านอยู่ นะคะ ออเดอร์หลักล้าน ครูก็ทำได้มาแล้ว จากการเริ่มต้นจากสบู่กลีเซอรีนหลอมเทนี่แหละ แล้วมีคนดูถูกครูด้วยว่าทำเป็นแค่นี้เหรอ แต่ทำเป็นแค่นี้ ครูทำเงินได้มาก มากกว่าคนที่มีความรู้ที่หลายหลายลายสินค้าด้วย นะคะ ตรงนี้แหละที่ครูอยากจะมาบอกว่าการทำธุรกิจมันจะต้องมีองค์ประกอบความรู้อยู่สามความรู้นี้ สิ่งแรกเราจะต้องมีองค์ประกอบในเรื่องของการผลิต เรามีลายสินค้าเดียว ให้เราทำลายสินค้านั้นไปก่อน แล้วค่อยอัพความรู้ลายสินค้าอื่นๆขึ้นมา นะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับลูกค้าที่ได้ผลิตกับเราเนาะ อันเนี้ยมันก็เป็นมันก็เป็นหนทางใหม่ๆ การ up skill การ up ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จากครูทำสบู่หลอมเทเป็นอย่างเดียว ครูก็ทำสบู่ต่างๆขึ้นมาได้ ครูก็ up line สินค้า skincare up line สินค้าอื่นๆ กลุ่ม makeup กลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆอะค่ะ ครูทำเป็นทั้งหมด เพราะว่าครู up ความรู้มา ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าทุกคนอยากจะ up ความรู้แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อครูมาได้เนาะ หลังไมค์กันได้ โอเค ความรู้ที่สองที่เราจะต้องมีเลยเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะผลิต อยากจะทำเครื่องสำอางนะคะ อยากจะอยากจะสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการทำอย.ค่ะ การทำอย.มีอยู่สองอย่างนะคะ มีอยู่สองอย่าง ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป นั่นก็คือขั้นตอนในการขอสถานที่ผลิต ขออนุญาตเป็นสถานที่ผลิตนะคะ การขออนุญาตเป็นสถานที่ผลิตเนี่ย จะต้องมีพื้นที่ห้องว่างเนี่ย ตั้งแต่สองห้องขึ้นไป สำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กนะ เราก็สามารถที่จะทำได้ เอส เอ็ม อี รายเล็กเนี่ย สามารถที่จะทำได้เหมือนกับผู้ประกอบการรายใหญ่เลย ตรงเนี้ยครูมีสอนไว้ฟรีๆนะคะ ไว้ฟรีๆ อยู่ใน YouTube อยู่แล้ว และอยู่ในหน้าเพจ สามารถที่จะไปค้นดูกันได้ หลายคนนะคะ หลายคนที่ติดตามครู แล้วไปค้นดูแล้วก็ทำตามนะคะ ได้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นครูก็ปลื้มใจอยู่เหมือนกันว่าสิ่งสิ่งที่ครูให้ไปฟรีๆ คนยังทำสำเร็จ คนยังทำได้ ยังได้ความรู้จากตรงนี้ได้ เนาะอ่ะเมื่อเรามีความรู้ในเรื่องของการทำสถานที่ผลิตเรียบร้อยละ อันนี้มันคือผ่านละ สถานที่เราผ่านละ ต่อไปเป็นเรื่องของการทำขอเลขจดแจ้ง จะต้องมีความรู้ในเรื่องการทำเลขจดแจ้ง นั่นก็คือการเอาสูตรเครื่องสำอางที่เป็นข้อหนึ่งอ่ะมาขอเลขจดแจ้งแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ผลิตเป็นโรงงานนะคะ เราจะต้องขอเลขจดแจ้งให้กับเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์นะไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ดูว่าเขาขอเขาขอเลขจดแจ้งให้เราถูกต้องไหม แค่นั้นเอง แล้วก็ไปทำการตลาด แค่นั้นเองค่ะ แต่คนที่นะคะ คนที่อยากจะผลิตนะคะ อยากจะเป็นโรงงานโรงงานไม่ว่าจะเล็กใหญ่กลาง ก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกัน มีต้นแบบที่เหมือนกันนะคะ ถ้าคนมีทุนเล็กหน่อย ก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยขยาย ค่อยขยายขึ้นเรื่อยๆ มีฐานลูกค้าเยอะ ค่อยขยายขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ในการขอเลข ขอเลขจดแจ้งอย.เนี่ย จะต้องทำสูตรเครื่องสำอางของเราให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้งออกนะคะ เขาไม่พิจารณานะคะ ก็คือไม่ผ่านเนาะ ดังนั้นจะต้องเรียนรู้ในการขอเลขจดแจ้งให้ถูกต้อง นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ใครที่ทำสบู่เนาะ ทำสบู่น้ำมัน แล้วคำนวณ ซอฟต์แคลเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ <laughs> มักจะเกินร้อยกันใช่ไหม พอเกินร้อยเนี่ย เราก็ต้องเทียบบัญญัติยางนะคะ เราต้องเทียบบัญญัติยางออกมาให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา แล้วก็เอาไปใส่ในสูตรนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลย ต้องรู้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ชื่อ ไอ เอ็น ซี ไอ name หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง อย่างเช่น ว่านหางจระเข้ สารสกัดว่านหางจระเข้อย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขานะคะ ซึ่งชื่อมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ชื่อทางการค้า สารบางตัวชื่อทางการค้า กับชื่อทางวิทยาศาสตร์จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นการขออย.ก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อทางวิทยาศาสตร์ หรือชื่อ ไอ เอ็น ซี ไอ name นั่นเองนะคะ โอเค ข้อสองผ่านไปแล้วเนาะ ข้อสองผ่านไปแล้ว ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ครูนกหน่อยนะคะ หรือพิมพ์คำว่าบวกหนึ่งให้กับครูนกหน่อย เราจะได้รู้ว่าอ่าทุกคนเข้าใจเนาะ เพราะว่าวันนี้มา มาแบบ มาแบบไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็ไม่ได้บรอดแคสต์ด้วยนะคะ ไม่ได้ train train อ่าแอดมินกันเอาไว้ก่อนนะคะว่าอ่าต้อง ต้องทำยังไงก่อนที่จะไลฟ์ แต่พอดีครูได้อ่าความรู้ใหม่ในการเพิ่งรู้ใหม่ด้วยว่าไลฟ์สดหลายๆเพจได้ในเวลาเดียวกัน ก็เลยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ไลฟ์สดผ่าน ผ่าน YouTube ด้วยนะคะ สองช่องทางเลย ไม่ใช่สองช่องทางดิ ช่องทางทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หลายๆเพจนะคะ ได้ในเวลาเดียวกัน จริงๆแล้วได้หลายช่องทางกว่านี้นะ ถ้าเรามีช่องทางอื่นๆ เราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ใน โอ บี เอส ได้เลยนะ <laughs> ครูไม่เห็น เอ่อ ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ถ้าครูไม่ได้ตอบใครเนี่ย อย่าเสียใจนะคะ ครูไม่เห็นคอมเมนต์จริงๆ อ่ะ โอเค ข้อสามนะคะ ข้อสามเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับคนที่จะผลิต อยากจะทำธุรกิจเครื่องสำอาง แล้วก็จะผลิตสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า สำคัญตรงที่ ในเรื่องของการตลาดค่ะ ถ้าเราทำการตลาดไม่เป็น ทำสินค้าดีๆออกมาแล้วนะคะ แต่ไม่มีใครซื้อ มันนั่นมันหมายความว่าไงคะ ไม่มีความหมาย ดังนั้นเราจะต้องรู้จักการทำการตลาดด้วย การทำการตลาดมีอยู่สองทางเหมือนกัน ก็คือ หนึ่งก็คือการทำการตลาด วิธีออฟไลน์ และการทำการการตลาดแบบออนไลน์ ปัจจุบันนี้นะคะ ออนไลน์ ออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าใครไม่ออกมาในโลกของออนไลน์ เราจะไม่กว้างเลย เราจะไม่กว้างเลยนะ อันนี้ครูเตือนครูเตือนตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะว่า ถ้าเราไม่ทำออนไลน์ในปีนี้ อาจจะไม่มีโอกาสของเราอีกก็ได้ หรือเราจะเรียนรู้ตามคนอื่นไม่ทันนั่นเอง เขาทำเงินกันไปถึงไหนแล้ว แต่เราไม่ยอมทำสักทีเนี่ย มันก็มันก็ลำบากนะคะ เราไม่เป็นที่รู้จัก กลายเป็นเราไม่เป็นที่รู้จักของตลาด ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ผลิตให้กับใคร นะคะ อ่าตลาดตลาดออนไลน์ เราจะทำไงก็คือออกไปในช่องทางต่างๆ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เลย เช่น ตอนนี้ครูกำลังไลฟ์สดอยู่ที่ที่ไหน ที่ YouTube ใช่ไหม <laughs> ที่ YouTube ด้วย แล้วก็ที่อ่า ที่ Facebook ด้วย แล้วหลายๆเพจด้วย เพราะว่าครูเรียนรู้ตลอดที่จะทำยังไง ให้ไลฟ์ออกไปหลายๆช่องทางที่ครูทำงานแบบครั้งเดียวแล้วจบนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นการ up skill อีกแบบหนึ่งที่ทุกคนน่ะก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็ up ความรู้กัน เนาะ ส่วนส่วนในเรื่องของ เอ่อการทำการตลาดออฟไลน์ อันนี้ไม่ยาก แต่ แต่ไม่กว้างเนาะ และเหนื่อย และเหนื่อยด้วย ไม่ ไม่ได้ใช้การทุ่นแรง แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เราจะต้องทำออฟไลน์ควบคู่กันไปด้วย ถ้าใครมี connection กันอยู่แล้ว อ่ะ อันนั้นก็ อันนั้นก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าเราจะทำการตลาดออฟไลน์ได้ยังไง อ่ะ เดี๋ยวครูนกจะบอกไว้ ก็คือ เราเราในกลุ่มของเครื่องสำอางเนาะ ในในจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาจะมีร้านขายส่งอยู่ เราสามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์เราอะ ไปฝากวางขาย ได้ แต่ก่อนที่ยังไม่มีออนไลน์เนี่ย ครูก็ทำวิธีนั้นนะ ครูวิ่งหลายจังหวัดมาก แล้วก็เอาสินค้าค่ะ ไปวางตามร้าน บิวตี้ ในจังหวัดในอำเภอนั้นๆนะคะ เพราะว่าร้านเหล่านี้นะคะ กลุ่มร้านเสริมสวยเนี่ยเขาจะมารับสินค้า จากที่ร้านนี้ แล้วก็เขาแล้วก็ ใน ผู้คนนะคะ ในอำเภอนั้นในจังหวัดนั้นเขาจะรู้ว่าที่นี่คือร้านขายส่งนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการดีลกับออฟไลน์นะคะ ส่วนดีลในออนไลน์ ออนไลน์ไม่ต้องดีลนะ ก็คือเปิดหน้าร้านแบบง่ายๆ ก็คือเปิดเพจ เปิดยูช่อง YouTube ของตัวเอง เปิด ช่อง TikTok ของตัวเอง นะคะ แล้วเราก็มาไลฟ์แบบครูเนี่ย มาให้ความรู้ ในกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ กลุ่มลูกค้าของเราคือใคร เราก็มาให้ความรู้เขา กลุ่มลูกค้าของเราคือใครเสร็จ เราก็ถามว่า กลุ่มลูกค้าของเรามีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเขามีปัญหาเรื่องไหน อันเนี้ยเราต้องคิดอยู่ในหัวเลย เราต้องมาตอบ <laughs> มาตอบปัญหาให้กับลูกค้าของเราให้ได้ แค่นี้เราก็ได้ใจลูกค้าเราแล้วค่ะ โอเคปะ โอเคปะ ครูไม่เห็นคอมเมนต์เลย นะคะ เป็นวันนี้ไลฟ์สดกันแบบวิธีใหม่ครูก็เลยไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ ถ้าไม่ได้ตอบใคร <laughs> ถ้าไม่ได้ตอบใครนะคะ อย่าเสียใจนะคะ ใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะถามครูเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ใครสนใจที่จะเรียนคอร์ส จริงๆแล้วสามความรู้นี้อยู่ในเพจของครูทั้งหมดเลยนะ ครูสอนทั้งหมดเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของสูตรการทำสูตรเครื่องสำอางต่างๆ แล้วก็การทำขออย.ขอเลขจดแจ้ง เลขจดแจ้งเนี่ยก็เมื่อเมื่อเช้านี้ก็เพิ่ง จับมือทำแบบออนไลน์ แบบออนไลน์นะคะ แต่จับมือทำได้ก็คือการรีมูฟเข้าไป หน้าจอของลูกศิษย์เลยนะคะ ทำยังไงอะไรยังไงอ่ะก็ ก็สอนกันตรงนั้นเลย ก็เพิ่งทำไปนะคะ อันนี้ใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามครูนกได้ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะคะ ส่วนเรื่องการตลาดเนี่ย ครูก็จะมีคนช่วยนะคะ ครูก็จะมีครูบีบีเข้ามาช่วยในในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีสอนแบบ สอนให้นะคะ สอนให้ใน ในเพจนี้หรือในเพจที่เป็นลูกเพจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอเค ในสามในสามความรู้นี้นะจำเป็นอย่างมากนะคะจำเป็นอย่างมาก ถ้าเรา ถ้าเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องไหน ให้อัพความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะ เพื่อที่ธุรกิจของเราจะได้ อ๋อทำกันแบบยาวๆ เติบโตกันแบบยั่งยืนนะ แล้วก็ทำกันแบบถูกต้องด้วย อย่างเช่นความรู้ในเรื่องของการทำอย.เนี่ยรู้แค่ครั้งเดียวนะทำได้ตลอดชีวิตเลย อันนี้บอกเลยว่าทำได้ตลอดชีวิต ส่วนในเรื่องของสูตรเนี่ยก็รู้แค่ครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะ อัพความรู้ สามารถปรับสูตร ปรับแต่งให้เป็นสูตรของตัวเองได้ เนาะอันนี้ก็ไม่ได้ยาก ถ้าเราอยากจะ เพิ่มทักษะให้กับตัวเอง มันมีทริคมีโครงสร้างอยู่นะคะ ถ้าเรารู้โครงสร้างของเขารู้ทำความเข้าใจนะคะอ่าก็จะ ได้ ได้ความรู้ อย่างนี้นะคะ ไปทำธุรกิจของตัวเองแบบยั่งยืน เพราะว่าวิชาที่ดีที่สุดคือวิชาที่สามารถเอาไปทำเงินได้ เอาไปทำธุรกิจของตัวเองได้นั่นเอง โอเค วันนี้ครูนกมาแบบสั้นๆ ก่อนนะคะ แล้ววันหน้าถ้าครูนกว่างๆเนี่ย เดี๋ยวครูนกมาให้ความรู้กันอีก โอเค บ๊ายบาย เอ่อ YouTube YouTube ใครยังอยู่บ้างนะคะ ใครยังอยู่บ้าง ครูขอ หยุด stream ก่อนค่ะ โอเค บ๊ายบาย